เราจะได้ถอดสักทีครับ ใส่ alligator ต่อเลยครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปแล้วนะครับกับ Triple Two Gunpla นะฮะสำหรับวันนี้ครับผมจะมาทดลองอ่าเป็นสีโครม นะครับเฉดใหม่ล่าสุดเลยนะครับของทาง raditz studio เขานะครับ นั่นก็คือตัว Stardust Chrome นั่นเองนะครับสำหรับสีโครมตัวใหม่ของ Raditz ตัวนี้นะครับ มันก็จะขั้นตอนการทำนะครับ มันก็จะแตกต่างจากตัว High Chrome ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าอย่าง High Chrome ก่อนหน้านี้รองพื้นสีดำเงานะครับ นั่นก็คือตัว High Black เนี่ยมันจะเป็นสูตร enamel ซึ่งมันแห้งช้ามากๆนะครับ ทีนี้เนี่ยทาง Raditz เขาก็เลยปรับปรุงแล้วก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมานะครับ ให้สามารถทำงานได้ง่ายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือก็จะมี ในส่วนของรองพื้นโครมเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนมาเป็นสูตรแลกเกอร์นะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยก่อนที่เราจะพ่นรองพื้นโครมนะครับ ชิ้นงานเนี่ยเราต้องถูกพ่นด้วย สีดำเงาก่อน นะฮะหรือว่าจะเป็นสีดำปกติก็ได้นะครับ แล้วก็เรามาพ่นเคลือบไอตัวรองพื้นโครมตัวเนี้ยเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งทาง raditz studio นะครับเขาก็ได้แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าสำหรับเจ้ารองพื้นโครมตัวใหม่เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติในกรณีที่เราใช้งานแล้วรู้สึกว่าสีมันพ่นออกยากนะครับ หรือว่ามันมีความหนืดเกินไปเนี่ย ให้สามารถผสมตัว ไม่ smooth thinner hard thinner ลงไปที่ กรวย airbrush ได้นะครับ หลังจากที่เราเทตัวนี้ไปใช่ไหมครับ เราก็หยดตัวพวก smooth thinner เนี่ยเข้าไปในกรวย ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ในการผสมพวก smooth thinner เข้าไปในขวด นะฮะให้มาผสมในกรวยแทนนะครับ ยอมเสียเวลาหน่อยนะฮะ อ่ะโอเค เหยื่อของเราในวันนี้ก็เช่นเคยครับ เป็นหัว gundam เอ็กเซียนะครับ อ่าที่ผมเลือกส่วนหัวของตัว gundam มันเนี่ยเพราะว่ามันจะมีทั้งส่วนโค้งนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นเหลี่ยม ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นประสิทธิภาพของตัวความเงาของสีโครมได้อ่าชัดเจนมากกว่าเห็นอ่าเห็นบนชิ้นงานโค้งๆเพียงอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพกันว่าเมื่อเราพ่นลงบนชิ้นงานตัว gunpla โมเดลของเราแล้วเนี่ยที่มันมีเหลี่ยมสันเนี่ยมันจะออกมาเงาในลักษณะไหนนะครับ ในที่นี้ผมก็ขัดเช็คผิวอะไรไปเรียบร้อยแหละแล้วนะนะครับ แล้วก็ได้พ่นรองพื้นไปบางๆ ในขณะที่ผมได้ทำการเช็คผิวชิ้นงานไป นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม step แรกนั่นก็คือเรามาพ่นสีดำ ลงไปให้ทั่ว ชิ้นงานก่อนนะครับ step ที่หนึ่งนะครับหลังจากที่เราขัดเช็คผิวแล้วก็ทำความสะอาดชิ้นงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ ใช้อ่าตัวสีดำเงานะครับเป็นถ้าของ Raditz ก็จะเป็น Black Ghost นะครับ อ่าหลังจากที่เรา พ่นสีดำเงานะครับให้ทั่วชิ้นงานไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะรอให้สีดำเนี่ยมันเซ็ตตัวนะครับให้มันแห้งตัวสนิทก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพ่นไอตัว รองพื้นโครมกันนะครับ อ่าหลังจากที่ผ่านไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับสีดำเงาของผมเนี่ยก็ได้ แห้งตัวลงเรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพ่นเจ้า Primer Surface Chrome ตัวนี้ลงไปนะครับ ไอตัวรองพื้น Surface Chrome ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นเนื้อใส นะฮะจะเป็นสีเคลียร์เนื้อใสแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับก็คือว่าถ้าเกิดมันมีความหนืดมากเกินไปเนี่ยให้ สามารถผสม smooth thinner หรือ hard thinner เนี่ยหยดเข้าไปในกรวยสีแล้วก็กลั้วมาให้มันรวมกันสักหน่อยนะครับแล้วก็จากนั้นก็เอามาพ่น ลงทับลงบนสีดำของเราได้เลยนะครับ อ่ามา นี่ก็หลังจากที่ ผมได้พ่นตัว รองพื้นโครมไปแล้วก็จะสังเกตได้ว่า สีดำ ของเราเมื่อกี้นะครับมีความมันวาวมากยิ่งขึ้นนะครับเยอะมากๆนะครับสังเกตได้ นี่ เดี๋ยวเราจะ หลังจากที่เราพ่นไอตัวนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้ง มันไว้สักประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับตั้งทิ้งไว้ในห้องได้เลยไม่จำเป็นต้องตากแดดนะครับคือเสียบไม้เสียบแล้วก็เสียบกับไอ้แท่นวางของเราทิ้งไว้ได้เลยครับ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงคือนอนไปเลยคืนนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพ่นสีโครมกันอีกทีหนึ่งครับ หลังจากที่เรารอให้ไอตัว Primer Surface Chrome เนี่ยมันแห้งตัวสนิทแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ความเงาของชิ้นงานเนี่ยมันก็จะออกมาในประมาณนี้เลยนะฮะเงาแวบเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันสะท้อน สะท้อนถุงมือผมเลยนี่ นะครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญของเราก็คือการพ่นโครมนั่นเองนะครับ ในซีรีส์นี้ก็จะเป็น Stardust Chrome นะครับ ชื่อเรียกสำหรับโครมตัวนี้นะครับก็คือ Stardust Chrome วิธีการพ่นนะครับเราก็พ่นเหมือนพวกไฮโครมทั่วไปเลยก็คือพ่นโปรยบางๆนะครับค่อยๆพ่นไม่ไม่ต้องใจร้อนนะครับแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยทาง raditz studio เนี่ยเขาก็แจ้งว่าสามารถพ่นอัดเข้าไปได้นะครับ พ่นสามารถพ่นอัดเข้าไปเลยเต็มๆได้แต่ว่าอาจจะต้องใช้ไดร์เป่าผมช่วยสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยคือเราพ่นโปรยบางๆเหมือนพวกไฮโครมปกติได้เลยครับอ่ามา เราก็จะมาพ่น โปรยสีโครมลงไปเลยนะครับ อันนี้ผมพ่นโปรยบางๆเลย ว้า ในขณะที่ผมลองพ่นโปรยบางๆเนี่ยชั้นแรก สีมันจะออกแนวๆแบบ โครมดำนะฮะ โอ้ อ่า ทีนี้เราพ่นโปรยให้มันขาวขึ้นอีกสักหน่อยนะครับ แล้วเรามาดูกันว่า มันจะเงาขนาดไหน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว เรารออีกสัก ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ให้สีโครมเนี่ยมันแห้งแล้วเรามาดูความเงากันครับว่ามันจะเงาขนาดไหนนะครับ อันนี้แถมนะครับ ทุกครั้งหลังจากที่เราทำงานทุกอย่างเสร็จนะครับ ความสะอาดของ airbrush เนี่ย คือสิ่งสำคัญที่สุด นะครับ ที่เราควรที่จะ ดูแลนะครับ ยอมที่จะเสีย เวลาล้าง ให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ยอมที่จะเสีย ในส่วนของทินเนอร์ล้างไม่ต้องไปกลัวมันเปลืองนะครับ เพราะว่า เมื่อไหร่ถ้าเกิด airbrush เราสกปรกจนเกินไปเนี่ย เมื่อนั้นนะครับ ถ้าเกิด airbrush มันมีอาการเสียหายหรือเสื่อมสภาพเร็ว เสื่อมสภาพเสื่อมการใช้งานเร็วกว่าปกติเนี่ย เมื่อนั้นคุณอาจจะ เสียเงินเยอะกว่าที่เสียค่าทินเนอร์หรือเสียเวลาในการล้างตอนนี้ก็ได้นะครับอ่ะมาเรามา ทำความสะอาด airbrush กันดีกว่านะครับ มาแล้วมาแล้วเรียบร้อยครับ หลังจากที่อ่าเรารอให้สีโครมนะครับ ที่ผมพ่นไปเมื่อกี้นะครับ มันแห้งตัว ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเงามากนะ ถือว่าเงามากเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลอง ลองเทียบกับด้ามโลหะดู นี่นะฮะ เงาอยู่นะ ถ้า ถามผมว่าสู้ไฮโครม ได้ไหมผมว่าสู้ได้นะ อันนี้โดยส่วนตัวผมนะครับ ก็มองว่าสู้ได้เลยฮะ แล้วก็ ขั้นตอนในการทำเนี่ยก็ อาจจะ เปลี่ยนจาก Stardust Chrome ไปเป็น High Chrome Hydraulic Silver อะไรพวกนั้นได้หมดเลยนะครับ ได้หมดเลยเป็นใช้วิธีเดียวกันได้เลย เพราะว่าสีโครมของ Raditz ที่อ่าเป็นพวก high chrome ขวดเล็กๆ ที่เราเห็นนะครับ มันก็จะเป็นสูตรแลกเกอร์เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยสามารถใช้เทคนิคในการพ่นเทคนิคเดียวกันได้เลยนะครับ อ่ะ ลองดูในส่วนของด้านที่เป็นโค้งมนมั่ง จะเห็น ได้ว่าความเงานี่มันเงาแบบ เงาสะท้อนมือผมเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ โอ้ เดี๋ยวเราจะมาสรุปขั้นตอนการพ่นกันอีกครั้งนะครับสำหรับในการพ่นสี Stardust Chrome นี้ก็จะมีขั้นตอนดังนี้ครับ อันดับแรกนะครับ สำหรับคนที่ ไม่ได้พ่นรองพื้นสีดำนะครับ ก็ให้พ่นสีดำเงาลงไปก่อน จากนั้นนะครับก็พ่นตามด้วย ตัว Surface Primer Chrome นะครับ หลังจากที่เรา พ่น Surface Primer Chrome แล้วก็ตากมันทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ในอากาศปกติอุณหภูมิภายในห้องเลยครับ ไม่หรือถ้าใครมีเครื่องอบจานก็ใช้เครื่องอบจานอบประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ นะฮะก็หลังจากที่ตัว Surface มันแห้งแล้วเนี่ย เราก็มาพ่นสีโครมนะครับ โดยสีโครมตัวนี้เนี่ย ผมขออนุญาตย้ำอีกทีนะครับว่า สามารถพ่นโปรยบางๆก็ได้ หรือทาง raditz studio เขาก็แจ้งไว้ใน ข้อความแล้วครับว่าพ่นอัดได้ ให้มันเต็มไวๆได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราพ่นอัด จนท่วมนะครับ ให้เราใช้ไดร์เป่าผมช่วยนะครับ เพื่อให้สีมัน เซตตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในกรณีถ้าเราพ่นอัดไปนะครับ ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า คนที่รองพื้น ด้วยสีดำอยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องพ่น Black Ghost ทับนะ เราก็ หลังจากที่เราลองรองพื้นสีดำเสร็จใช่ไหมครับ เราก็พ่นตัว Primer Surface Chrome ของเขาได้เลยนะครับ พอรองพื้นโครมมันแห้งแล้วเนี่ย เราก็มาพ่น Stardust Chrome เพื่อปิดงาน อีกที เราก็จะได้งานออกมาในลักษณะนี้นะครับ ในวิดีโอมันอาจจะ ไม่ได้ดู เงางามเท่ากับภาพนิ่งนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอต่างๆจากทาง Triple Two Gunpla นะครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel ของ Triple Two Gunpla เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่างๆจากทางแอดมินนะครับ สำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนครับ สวัสดีครับ ปึ๊บ